ไอซ์น้องน้ำแข็งฮะน้องน้ำแข็ง <laughs> ชาวเน็ตเขาเรียกน้องน้ำแข็ง <laughs> น้องน้ำแข็งใสนักปั่นจักรยาน ก็กลายเป็นว่าหลอนเลยตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครร้องเรียนฉันใครร้องเรียนฉัน <laughs> นะครับ บอกก็คงเป็นก้อนกรวดในรองเท้าแหละนะ เป็นเรื่องธรรมดาชินแล้วว่างั้น ป๋าวันบอกอย่ามากล่าวหากันนะไม่เคยร้องเรียนนะ ถ้าคิดว่าไม่ผิดก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ถ้าคิดว่าไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวแค่นั้นแหละถ้าไม่ผิดเดี๋ยวก็รับรองสสเองแหละก็เอาใจช่วย นะ ป๋าวันนะครับ คนบางบอนบอกตอนนี้ แม่ ไม่น่าพลาดเลยอย่างนี้เลือกป๋าวันอยู่เหมือนเดิมดีแล้ว <laughs> นะครับ ก็มีข่าวลือฮะว่าน้อง น้ำแข็งเนี่ย นะโดนร้องเรื่องว่า ข่าวที่แล้วไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งว่าอย่างนั้นซึ่ง ไม่น่าจะใช่แหละไอ้มินว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ก่อนที่จะ ให้ลงเลือกตั้งอ่ะมันก็ต้องตรวจสอบสิทธิ์กันก่อน ใช่ไหมว่าคนคนนี้เนี่ยคุณสมบัติครบไหมไอ้เรื่องเลือกตั้ง ไม่ได้เลือกตั้งเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะใช่ คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นอื่นมากกว่าแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าประเด็นไหนครับ นะฮะ ไม่รู้จริงๆครับเดาไม่ถูกจริงๆนะเหตุผลในการร้องเรียนก็ ซื้อเสียง ก็คงไม่น่าจะซื้อเสียงว่างนะ หรือถ้าเป็นเรื่องอื่น เรื่อง เป็น โดนคดี112ก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่งั้นไอ้โตโต้ก็ต้องโดนด้วยสิใช่ไหม ไอ้ผู้หญิงไอ้ลูกเกดก็ต้องโดนด้วยสิอันนี้โดนร้องอยู่คนเดียว นะหรือว่าโดนข้อหาปั่นจักรยานมากเกินไป ก็ไม่น่าจะใช่ <laughs> นะครับตอนนี้ก็ส้มระแวงแดงหลอนไปแล้วถ้าเกิดว่าเลือกถ้าเกิดโดนตัดสิทธิ์นะ ป๋าวันบอกส้มหล่นเลยตอนนี้เลือกตั้งซ่อม ป๋าวันก็ได้แน่ๆละตอนนี้ แม่นะครับไม่รู้ว่า นะจะได้เป็นสสหรือเปล่านะ เพราะว่า แกเนี่ยนะโอ้ก็มีทัศนคติที่ไม่ดีกับสถาบัน นะครับ เคย จาบจ้วงเคยอะไรเคยแซะรอเก้ามาน้องน้ำแข็งเนี่ยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า นะครับบุญมีแต่กำบังหรือเปล่าหรือว่านะครับไม่มีบุญไม่มีทั้งกะไม่มี ดวงด้วย งานนี้นะครับป๋าวันบอกว้ายรอส้มหล่นอย่างเดียว ไปเคมไปอะไรนะไปเคมสะพานไม้ไปตอกตะปูแผ่นสองแผ่นแล้วบอก <laughs> นั่นแหละครับคนเลือกก็เพราะตามกระแสนั่นแหละนะเดี๋ยวพอตั้งสติได้โอ้โหไม่น่าเลือกเลย นี่แหละเขาเรียกว่าประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆครับ อารมณ์ล้วนๆว่าแม่อารมณ์ร่วม นะ สร้างอารมณ์ร่วมเก่งสร้างอุปทานหมู่เก่ง นะ หาเสียงซะเวอร์ซะวังทำไม่ได้เลยตอนนี้ นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นนะป๋าวันจะส้มหล่นหรือเปล่านะครับ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ